นี่ไงโผล่ยอดโบสถ์ก็เจอเลยครับผมเขาใส่กันแน่ไปซ้ายซะเลย
เฮ้ยแล้วชาร์จก่อนกิวันเฟิร์มกับชาโป้มุมนี้เสียเปรียบแล้วกิวันเฟิร์มสเปย์มาเก็บหนึ่งก่อนซิกแซกคิวฟรีขึ้นมาไมโซนัสเก็บวันลักได้อายุมาเก็บซิกแซกคืนมาแล้วกิวันเฟิร์มกำลังจะน้องโซฟิยาแล้วตรงนั้นสามวันเราเกมไปก่อนอายุมาเข้ามาเก็บหนึ่งก่อนโดนสวนเข้ามาตีน้อยเข้ามาก่อนแล้วโดนเปิดรับมาติดหัวหนึ่งเมตรแล้วเต็ปจะชน
แล้วบุรีรัมย์มาอีกรอบหรือเปล่า
เอ้า
โอ้โหโดนชิงรถมาครับผมและสเปย์กลับมาเก็บได้เก็บสองครับผมโยชิเก็บจันโมเมนต์ได้เหมือนกันโยชิมินบุรีจะเป็นพระเอกของไฟนี้ระเบิดของบุรีรัมย์แล้วมาแถมมาเคมเคมหมดเก็บหนึ่งหลังแต่ไปก่อนว่ามูลและสะบัดมาเก็บหมดเลย
บุรีรัมย์มาแล้ว เห็นหลัง
เรียบร้อย
มาครับผมอีรันเกลเกมสุดท้ายหรือว่าเกมที่แปดรวมผมเหลืออีกแค่ ไม่กี่เกมนะ
อืม
อืม
จากหกสิบโอ้โห
ใช่เหลือห้าสิบสองเกม
เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับ
เอาจริงนะทุกไม่
ก็เยอะ
นี่เพียงนี่แค่วันแรกนี่แค่วันที่สองนี่แค่วันที่สามเนี่ยถ้าไปใช้ไมค์เซนหรือว่าคิดคำนี้เนี่ยโอ้โหงานก็เอา
งานเข้าจริงๆ
เอาไป
แต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการพูดแบบให้อ่านักกีฬาเนี่ย reset นะ แบบว่าให้ตัวเองเนี่ยแบบ ไม่ไปโฟกัสกับเกมที่ผ่านๆมานั่นเอง นี่ครับ วงนะเฮ้ยลายเครื่องบินครับรอบนี้มา <laughs> สายม็อกขึ้นไปทางด้านบนขวาครับเป็นสเตลเวอร์นั่นเอง
อืม
ก็ถือว่าก็เกือบกลางๆแล้วแหละแต่ว่าทีมที่จะลงทางด้านล่างขวาเนี่ยเกมนี้ต้องต่อรถไปครับก็คือลำพูนนะที่อยู่ทางขวาหรือเป็นเพอร์เพลมูดนะที่เลือกลงริโพก้านั่นเองครับ เกมนี้ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนนะเดเทโดดลงมาแล้วครับคอนเทนเทรตครับตามไปด้วยบุรีรัมย์ครับ ซิกเนเจอร์นะฟาร์มบริเวณใกล้ๆกับสะพานทางด้านซ้ายมือครับ เอ็ม ไอ ที เอช ครับ อ้าวแล้ว เอฟ ดับเบิลยู กับทางด้านแอคแทออลาวนะ
เหมือนเดิม
ที่เก่าเจ้าเดิม
อืม
ไม่มีเปลี่ยนครับตัวนี้รอชมไฟได้เลย
ใช่ครับ เขาเอาแน่ฮะ นี่ไงโผล่ยอดโบสถ์ก็เจอเลยครับผมเขาใส่กันแน่
แต่สองทีมนี้นี่พอเหลือรอดออกไปเนี่ยก็ทำยังคงทำได้ดีอยู่นะ
อืม อืม
เกมหนึ่งเนี่ยก็เป็นแอตแทลลาวได้แชมป์อีกเกมหนึ่งก็โมเลนเซก้าลากให้เพื่อนได้ดีครับอุ้ยแล้วลงแบบนี้ปะทะกันอีกแล้วครับอุ้ยแล้ววิ่งตามแอตแทลลาวไม่มีปืนเอาแต่ไม่ทันครับ
อืม เอา เอา
แล้วบิลีฟไปตก โอ้โหล่มไปชนอะไรหรือเปล่า
เป็นไปได้ฮะ
โอ้น็อกดาวน์ฟรีครับแบบนี้บิลีฟ
ใช่ครับ
แล้ว kill feed ขึ้นแบบนี้เอ้ยแต่ว่าบานาน่าวัน
อ๋อแต่ว่า น็อกไกลอยู่พอสมควรครับ
ใช่ครับ
น่าจะไม่มีปัญหาฮะ แต่แบบนี้น่าจะรีบไปดึงก่อนนะสำหรับ ผู้เล่นของ เอฟ ดับเบิลยู
อาจจะระแวงว่าถ้าข้ามเอาเอาติดติด <laughs> ไม่มีหมวกเกราะด้วยนะสำหรับทางด้านของแอตแทลลาวครับ
อืม
ครับผม
เมื่อกี้เนี่ย reload ช้าไปนิดหนึ่งนะไม่งั้นนี่อาจจะมีน็อกดาวน์แรกจากการปะทะกันเกิดขึ้นได้ครับ
ใช่ครับ
เนี่ยแล้วเขาปล่อยบีลีฟยาวเลยฮะ
โอ้วง
น่าจะไม่กล้าที่จะข้ามไปนะแล้ววงขึ้นทางด้านบนอีกแล้วครับ
คล้ายๆเกมที่แล้วแต่ยังกินน้ำน้อยกว่าเกมที่แล้วท่านผู้ชม
ใช่ครับ
โอ้ยังไงฝากกดไลค์กดสดออกไปด้วยเกมสุดท้ายของวันนี้ท่านผู้ชมครับเกมที่แปดครับและดูฮะเรตติ้งของโมเนซิก้าหกสิบครับผมค่าพลังครับสิบเอ็ด
อืม
kill หนักไปทางด้านของการช่วย teammate แล้วก็ การจบสกอร์หรือว่าการ
ครับผม
อ่า
จบชีวิตศัตรูนั่นเองครับ
ใช่ครับ
อืม โอ้เน้นไปที่การ finisher นะ
อืม
อุ้ยเราได้ยินเสียง
แล้วก็ kill steal ระดับหนึ่งอุ้ย
อุ้ยแจนคูลอฟ
แจนคูรอฟครับผมโมเดติก้าเกมนี้หมดสิทธิ์ลากแรงลากแต้มให้เพื่อนแน่นอนฮะเก็บโดยกรูมไปครับผมใบสั้น
สวน โอ้โหกด
อีกแล้วเหรอกลุ่ม
กรูมอีกแล้วครับ
ซ้ำอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
คือจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็น in-game ผมจะสั่งถอยไป regroup ตรงที่บีลีฟน็อก
อ่ะใช่
เออ
แต่ก็เขาอาจจะกลัวว่าทางด้านแอตแทกเราเนี่ยตั้งโซนรอรับในระหว่างที่ move กลับหรือเปล่านะอาจจะเป็นไปได้
ไม่แน่เพราะว่าแอตแทกของเราอะลงบ้านเดิมทุกรอบ
อืมใช่
ครับผม เอาละครับแถวเราได้เปรียบอีกแล้วครับผมสำหรับเกมนี้ครับสี่ต่อสามครับและบานาน่าวันอยู่คนเดียวบ้านหลังนี้ครับผมสามชั้นครับ
อืม
ต้องดูนะว่าจะ ตอนนี้เนี่ยคือแบ่งโซนกันเรียบร้อยแล้วมีโอกาสที่จะแยกกันออกได้เลยนะแต่ต้อง
อู้แต่ว่าคุณอาร์ตท่านผู้ชมครับปืนของ เอส ดับเบิลยู เนี่ยเป็นรองนะครับมีแค่ เอส เอ็ม จี เท่านั้นครับผมที่เราเห็นการหาแล้วครับบอสเซนได้ เอ็ม โฟร์ มา
อืม
เนี่ยดูปืนดิ
บานาน่าวัน
แล้วบานาน่าวันยืนไกลมากฮะ
ใช่ครับจะโดนเกี่ยวอุ้ยแล้ว
เอ้า
โดดแบบนี้ได้ยินเสียงเต็มๆครับ
เพลเยอร์
อุ้ยเคาะไปใส่บอสเซนนะต้องถอยแล้วก็อุ้ยเจม
อุ้ย
เอส เค เอส สามนัดเข้าที่กลางหลังครับผม โอ้โห
โอ้โห
มีสโมกนะบีลีฟ จะปาหรือเปล่าปาได้หรือเปล่าฮะ มุมนี้สองสโมกแล้ว
อุ้ยแต่
ให้คานเข้ามา
ก็ไปเข้าไปดึง
แอตแทกออเราถ้าโถมบานาน่าวันเกี่ยวหลังนะเอ้ยแล้วไปแล้วแอตแทกออเราแล้วระเบิดไปน็อกได้ก่อนแล้วเปิดมาตรงนี้ครับทางด้านของเกม
โอ้
เรียบร้อย
ยซ้ำไม่ได้ครับผมหก หกต่อสองครับผมท่านผู้ชมครับอุ้ยตึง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 เลยตะกี้
หกสอง โอ้โห
แต่
อารมณ์ในเกมท่านผู้ชมครับ
เออคุณไปเสริมด้วยล่ะ
ไม่ใช่อารมณ์ในเกมอยู่แล้วฮะ
อ๋ อ
เออหุ้ย เคลียร์เขาเรียกเคลียร์ลำกล้องเฉยๆไม่ไม่ได้ซ้ำไม่ได้ซ้ำ
เคลียร์ลำกล้องอ่า
อืม โอ้โหอีกแล้วครับผมงานนี้พื้นที่เล่นหายไปสี่คนครับผมในวง
อืม ครับมีคิวทุกเกมนะครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มิลาม่าเนี่ยก็เล่นดีเหมือนกันนะเอาลดลง
อ้าวคอนแมว อ้าว
ลดลงอะไรอ่ะ
ลงน้ำไง
ลดลง
แล้วลง
เออ
<laughs>
ใช่ไหมเขาขับรถลงไปใช่ไหม
ไม่แน่ใจผมเห็นไม่ทัน
เออเหมือนจะใช่นะ
ขับรถลงไป
ใช่นี่ไงบักกี้
เออ
หันไปคุย
ดูดิเดือดร้อนออฟเซิร์ฟเลย
หันไปคุยกับเพื่อนหรือเปล่าเมื่อกี้แบบกด
<laughs>
ดับเบิลยู ค้างเอ้ยว่าไงเพื่อนแล้ววุ้งลงไป
โหนดับอ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้
ผมก็งงคุณแบบลดลง
โอ้โห
วาร์ปอยู่ดีวาร์ป
อ๋อ ตัดมามา เออไม่เห็นตอนแรกนะ
อยู่ดีอยู่ดีวาร์ปลงไป
เออ
เออ
แท็กเกอร์ดันสุดนะครับผมเซอร์ไวเวลดันสุดแล้วก็
อืม
อะไร
teammate combo กับเพื่อน stealer นะครับผมแล้วก็อ่า
อืม
utility ครบ
อ่าอาร์ตี้
ครบเครื่องผมบอกเลย
ครบเครื่อง
ใช่ครับ
ค่าตัว พุ่ง
ต้องมีไม่ต่ำกว่าห้าแสน
อุ้ยผมว่าเกินผมว่าตอนนี้
อาจจะทำลายสถิติดังแม่เหมือนกัน
เป็นไปได้
นะครับผม
คืออ่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราเราคาดการณ์มาว่าค่าตัวน่าอยู่ประมาณเจ็ดแสนใช่ไหม
อืม
อืม
แต่ณตอนนี้ผมว่าเฉียดล้านแล้วถ้าเกิดใครจะดึงนะ
เป็นไปได้
อืม
หอบเงินไปเลย
ใช่ครับ อ่ะแต่ตัดมาเมื่อสักครู่ครับเจสปาร์เกอร์นะโดนตัดโดนทางด้านโมลินมอร์เนี่ยตัดออกจากเกมไปแล้วครับ
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าถ้าไม่นับทางด้านของ เอฟ ดับเบิลยู เนี่ยก็ถือเหมือนเหมือนคนแรกเหมือนกันนะทางด้านของแจ็คสปาร์เกอร์ครับ
ไปที่โพมูด
และวงไปขวา
อ่ะ
ไม่มีสิทธิ์แก้ตัวเลยเฮ้ย
โอ้โหพูดเหมือนเดิมวงมาเหมือนเดิม
ไงเพราะเพราะบอกว่าอาจจะไปที่สตอเบอร์ไปซ้าย
ยังกลับมาได้เหรอ
เวลาชาร์จก่อนกิวันเฟิร์มกับชาเปอร์มุมนี้เสียเปรียบแล้วกิวันเฟิร์มสเปย์มาเก็บหนึ่งก่อนซิกแซกคิวฟรีขึ้นมาไม่สนใจเก็บวันลังได้อายุมาเก็บซิกแซกคืนมาแล้วกิวันเฟิร์มกำลังจะน้องโซฟิยาแล้วตรงนั้นสามวันเราเกมไปก่อนอายุมาเข้ามาเก็บหนึ่งก่อนโดนสวนเข้ามาตีน้อยแล้วมุมนี้โซฟิยาไว้กับตีน้อยใครดีใครได้แล้วหนึ่งออนวันโอ้
ซะเลย
โอ้โดนแจม
โห นีโอติก้ายิงโซฟิยาครับผมโอ้เหลือจะเชื่อ
เฮ้ยแล้วแบบนี้ชาร์เปอร์กลับขึ้นมาได้ครบสี่คนครับ
เฮ้ย โอ้โหแล้วคืออะไรครับอยู่ดีเขามาทิ่มเฉยเลยฮะตรงนี้แล้วดูก้าไปแถมบอสเซอร์ได้อีกหนึ่งเหมือนกันครับผมโอ้โหฮิว
เออ
เท
แล้วเท
สติลม
มา
มา
าและเรียบร้อย
โอ้โห
หน้ามึงคนตี้ตอนโดนกูได้บาย
โอ้
เฮ้ยเอาเลยเหรอโอ้
โอ้โห
แม่มีกูเหลือเชื่อ
ขอโทษครับ
เออตอนนี้เอายี่หูนอนยิง
อาจัดให้หน่อยดิเนียนๆเจคอบ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วลีออนอย่าเพิ่งโอ้โหถ้าลงรถตอนนี้
ทามิ่ง ทามิ่ง ทีมิ่ง
อืม
โอ้โหเลยไปนิดนึงครับ
แล้วก็ไปเลยครับผมแค่แวะมาได้บายเฉย
โอ้
เออ
โห
โอ้โหเฉียบจัดนะ
ก็คือตอนนี้คือเพลงเพลงเราเนี่ยยังใช้ได้ผลนะแต่ถ้าได้บายโดน nerf ปุ๊บเรียบร้อย
เฮ้ยก็มีเพลง
แตก
แต่
ใหม่ไง ร้อยห้าสิบอะไรนะ
อ่า
ร้อยสิบเค วิวเวอร์
ใช่
ก็คือซิงเกิลใหม่เซียนหน้าเหรอ
ใช่
โอ้เอาเรื่องนะอืม
โอ้โหโลกนั้นไม้
ครับ
นี่คือต้องห้ามตายเลยนะ เอ็ม เอส ชลบุรี
และ เอ็ม ไอ ที เอช ครับเลือกหมูอ้าวเราไปโดนทางด้าน Purple Mood เปิดอีกแล้ว
เฮ้ยเรียบร้อยจะโมเมนต์ตกธนวัฒน์ไปก่อนครับผม
เฮ้ย
น็อกดาวน์ลงไปแล้วและไอกากไปได้เอ็นคูรูเซียจัดโมเมนต์ซ้ำธนวัฒน์ไปครับผมเหลือสอง
โอ้โห
โอ้โห
คนให้ เอ็ม ไอ ที เอช
เละเทะแล้วครับตอนนี้
โอ้โหเรียบร้อยครับหายไปสอง โอ้โห
โอ้แบบนี้ไม่ดีแล้วนะ เอ็ม ไอ ที เอช ครับ
แล้วคือตอนนี้ธนวัฒน์เนี่ยยังไม่มีคิวนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้
ไม่มีเลยทั้งทัวร์นาเมนต์
ใช่แปดเกม
โอ้
แปดเกมไม่มีคิวเลยนะตอนนี้ครับธนวัฒน์ ซี เอส ครับเหลือสองคนครับต้องรากแรงแล้วครับฮอนโวย่ากับดักแมน
ใช่ครับอ่ะโปะสโมกก่อนนะ
แต่คือ คิวเนี่ย เอสคูรูเซียเอาไปหมดเลยตอนนี้
ใช่
สิบเอ็ดคิวนะ
โอ้โหแล้วดูฮะมาทีมเกมนี้แล้วเป็นเกมสำคัญของวันนี้ด้วยครับเกมสุดท้าย
โอ้ถ้าคุณดูเก็บคะแนนเอาถ้าวัดจากโซนตกชั้นก่อนนะไม่ได้วัดโซนโควต้า
อืม
top สามนะตอนนี้ตอนนี้
ตึง
ตึงงี้
ห่างประมาณยี่สิบกว่า
เออ
ครับผมตอนนี้
ตึงงี้
งิงงิง
อ่ะขึ้นมาคุณอาร์ตอ่านหน่อย
อ่ะ
อ่ะ
ดูลิน
โอ้โหดีดมาทางเดียวเลยนะครับตรงนี้นูรินครับ Survival นะก็เพราะว่าเนินนี้ก็
เซอร์ไวเวอร์
ได้เล่นได้นะ
ค่อนข้างสวยนะ
อืม
เล่นได้
จอดเรียบร้อยครับ
เอาครับผมมีการยิงรับจากบุรีรัมย์ครับแต่ว่าน่าจะรอดไปครับเช็คซิ่ง
โอ้แล้วโดนติดบ้านแบบนี้การยืนกระจายของบุรีรัมย์จะมีปัญหาหรือเปล่าครับ โอ้แล้วเป็นทีมที่ลุ้นตั๋วอยู่ด้วยนะฮะอย่างเมจิก
ใช่ครับ โอ้ก็ถือว่าบุรีรัมย์เนี่ยกลับมาเล่นโซนเดิมเลยนะพอเป็นวงนี้ครับล็อกบ้านแบบเดิมเลยนะสำหรับบุรีรัมย์ครับ
ใช่ครับ แต่ว่าเหมือนจะมียิงแจมๆมาจากเมอร์ลินมอร์
อืมมุมมันค่อนข้างเปิดนิดนึงอุ้ยแล้วมาแล้วดิ
นี่ไง
โอ
มาอุ้ยฮอนโบย่านี่ไงครับผมแล้วแต่ว่าทางด้านหลังเขาเข้ามาเติมแล้วนะครับดักแมนยืนค่อนข้างไกลฮะแล้ว
้ ย
เฮ้ย
ฮอน
เขาอ่านฟีด
แบบนี้
โบย่าแถมไฟไปอีกหนึ่งโดนไฟด้วย
โดนด้วย
อุ้ยแล้วเหมือนจะโดนเพอร์มูดเคาะมานะเมื่อกี้ครับคอนเซนเทรต
คอนเทนเทตอ่านฟีดแล้วเห็นว่าเอ็มไอเทสเหลือแค่สองคนครับผมเข้ามาช้าเลยจอดมาจันโมเมนต์ซ้ำเอฟฟิกไปครับไม่ได้คิวนี้ครับผมฮอนมันยาสเปลโอ้ยเนิร์ดอย่างคม
โอ้ไม่ได้คิวฮะแล้วสเปรย์ไปเรียบร้อยเนิร์ดคมกว่าโอ้โห
ยิงทีหลังคมกว่าครับผมจังหวะนี้
ใช่ครับผมแล้วทิ้งเลยฮะดักแมนโดนสเปรย์ไปอย่าบอกนะว่า
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ยัง
เอ้ยเอ้ยแต้มเลยครับผม
เฮ้ยขาโอ้ ย
เอ็มไอทีเอช
โอ้งานเข้าครับผมตอนนี้
แซงไม่ได้ครับผมเกมนี้ โอ้
โอ้โห ขายแค่แต้มเดียวนะ
แต่ต้องชมเนิร์ดจริงๆนะ
ใช่ครับ
จังหวะฮอนยะ
โดนยิงก่อนใช่
อืม
อุลโยชิไปส่งนูรินครับผมน็อกดาวน์ลงไปฮะตรงนี้และเก็บงานเลยครับผมนี่อย่างที่บอกยังไม่ได้โชว์ศักยภาพเท่าไหร่
ใช่ครับสำหรับนูรินนะ
อืม
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับ เอ็ม ไอ ที เอช ครับ
โอ้นี่ครับแล้วมาก็ลำพูนนะอย่างที่เห็นในคิวฟรีเอาใจกูล้อไปได้ด้านเซนซีนครับน็อกดาวน์ไปแอตแทออลาครับเกมนี้หลังจากได้ออกจากเมืองมา
อืม
อุ้ยแล้วไฟเผาห้องน้ำ
แล้วเดเทโดนเผาเผาไม่เข้าครับเผาไม่เข้าวะแล้วนี่ครับปูชิวไปได้เลเจอร์เอ็กแต่ว่าเลเจอร์เอ็กไปได้บนโดยก้าเหมือนกันแล้วเก็บโดยทางด้านของปูชิวเลเจอร์มาได้เซนซีนเพิ่มอีกหนึ่ง
เห็น
เห็น
ก้นเหมือนกันสเปรย์ไปแล้วอู้โยชิดีกว่าครับมุมนี้
เกือบไปครับโยชิ
เหลือหกเท่านั้นนะตรงนี้ครับ
อืม
ปูชิวเหลือคนเดียวครับต้องชุบแฟดขึ้นมาก่อนนะแต่ว่าจะมีระเบิดลอยมาหรือเปล่าแต่เหมือนโยชิต้องถอยก่อนครับปั๊มยาขึ้นมา
ใช่ครับโอ้แล้วดูไว้ทางด้านหนึ่งแท็กออราวหลังจากที่ชนะในโปรจินกีไปเข้ามาเก็บตรงนี้สองคิวครับเป็น เอ็ม เอส ซี นั่นเอง
ครับผม
โอ้โห เอ็ม เอส ซี อยู่ดีฉีกไปนอกตรงนั้นได้ยังไงฮะอยู่นอกวงด้วยนะครับ
อืมเหมือนจะมูฟช้ากว่าเพื่อนนะ
เอาเลยครับ
ดูฮะ
สิบสามทีม
เดเทส
สี่สิบหก ชีวิตในเฟสที่สามครับ Blue Zone อัปเดตเฟสที่สี่ดีดไปไหนมุมนี้ ไม่อยู่ว่าเมอร์ลินโมอีกแล้วนะผู้ชมครับ
บ้านเดิม
โอ้โห
บ้านน้อยคอยรักแต่ว่ารอบนี้เนี่ยฉีกสองฝั่งด้วยครับผมโอ้โห และดูว่า เอ็ม เอส ซี โดนเคาะมาจากชาร์เปอร์ครับและเรียบร้อยฮะแจงกุลอฟเก็บเจมส์ซ่าน่ารักไปครับโยชิมุรีหมุนอยู่ยังหวังที่จะปิดเดย์เทรดครับผมเกมนี้มีใครไปไหมเดย์เทรด
คุณอาร์ต
เกมนี้ผมไปเดเทสครับ
อืม
วันนี้ไม่ได้แต้มเลยนะ
วันนี้คุณเฟรมได้แต้มอย่างนะยัง
ยังครับผม
อืม
อืมเก่งซะด้วย
อ่านี่ครับแล้ว
<laughs> หน้าหมันไส้ <laughs> ช็อตนี้ เออเอาแล้วเจมเปิดน็อกแมสโซนัทได้ครับแอตแทกออลดาวมาแล้วครับน็อกดาวแรกในเฟสที่สี่ครับ
ครับผม
โอ้ยเมชบุรีเล่นลำบากพอสมควรนะ
ใช่ครับ
โอ้เลยชาร์เปอร์เหมือนจะเข้ายากครับเกมนี้นะอยู่ทางด้านล่างขวาของวงครับ
อุ้ยคอนเทคขยับเข้ามาเพอร์เพลมูดยังไงแล้วมาเล่นมุมนี้เขารอรับอยู่แล้วนะครับผมสเปรย์ไปตกไหม
เฮ้ยมาเนินนี้ ไม่ตก
ไม่ตกด้วยตกไปสอง
ตกแล้ว
ตกไปต่อเลยว่าชนครับโอ้โหการชนหน้าเป็นรอยเลยครับผมหน้าเป็นรอยเลยแล้วนี่บุรีรัมย์เดินเข้ามาบุรีรัมย์เก็บไปสองครับผมแจมหวานหวานนะตรงนี้แล้วตะเปต่อได้ไปอีกหนึ่งเหมือนกันนะเป็นตองเคเอ็ดดี้เก็บเจ็คซิ่งไปแล้วโดนสวนไปเหมือนกันครับผมอู้โยชิยังไงเรียบร้อยเลยไปแล้วก็ไปได้เอ็ดดี้เหลือคนเดียวหรือเปล่าตรงนี้สำหรับบุรีรัมย์
อุ้ย โอ้โห โอ้โหแล้วลำพูนมาอีกหนึ่งทีมครับกำลังจะแจมกันหลายทีมเหลือเกินตรงนี้
ถูกต้องฮะ
กลายเป็นว่าเหลือลำพูนกับทางด้านของบุรีรัมย์สองทีมนะ
ยังไม่เห็นนะว่าบุรีรัมย์เหลือใครบ้างครับแต่ว่าเหมือนจะเหลือสองคนนะ
ใช่ครับเอาเลยครับไฟนี้โอ้กลายเป็นไฟใหญ่เฉยเลยนะหลังจากที่คอนเทนเทมาเปิดครับ
อืม สี่ทีมปะทะพร้อมกันครับผมแล้วดูว่าวันโดนิก้าไปได้ซิกแซกครับผมน้องน้องดาวลงไป โอ้แล้วดึงไหมดึงเหลือคนเดียวเหรอ
โอ้เก็บออกไปเลย
เอาเหลือสองคนครับผมเป็นก๊อตแมวกับโนอ่ะกับโคนาซี่ครับและกำลังจะดึงโนด้าขึ้นมาแล้วจังกุเราไปได้ปูชิวครับ
โอ้โห
เดเทรดก็มีปัญหาเหมือนกันแล้วเจเยอร์ไปได้ปูชิวครับผมแล้วว่าโนด้าไปได้จังกุเราเหมือนกันสเปรย์ไปตรงนี้แล้วเดเทรดจบทิเบตไปชาวกัวได้กรูมาแอตแทกออลาวมาได้อีกสองแต้มเหมือนกันครับผมแล้วมาทิมตรงนี้ทิมตรงนี้โปรสโมไปก่อนแล้วมันโถไปได้เจมอีกหนึ่งคนเหมือนกันครับชาร์เปอร์ขยับเข้ามาแจมหรือเปล่าแจมแน่นอนครับแบบนี้เหลือสองคนเหรอชาร์เปอร์เหลือสามคนนะแล้วนี่เรียบร้อยแอตแทกออลาวจบอันดับที่สิบ
แล้วเซตสโมก เอ้า
สิบ
ไปครับ
เหลือเก้าทีมยี่สิบเก้ารายไอกากเปิดหัวลอสันโตได้สายจีซัมลอสันโตเกมไปเบลมอสโดนขอมาจากด้านขวายาวๆเบลมอสต้องลงมาก่อนนะไปปิดไม่ได้จากโลงนันไม้นั่นเองยังไม่มีคิวเอ็มเอชชลบุรีครับแต่ขาดอีกแค่หนึ่งแรงจะมีแรงพอยต์ครับ
ใช่ครับ อืม
ใช่ครับ
โอ้จริงๆจากตรงนี้เนี่ยนอนรอแรงก่อนได้นะครับ
อืม
พูดแล้วเห็นตรงนี้ครับ
เห็นเป็นชาร์เปอร์ครับผม
โอ้ยแม็กโซนาทิ้งไว้ขอบวงมุมนี้ เอ็ม เอส ชลบุรีขยับได้ไม่เยอะข้างบนหัวยังเป็นโกลเด้นแคทอีกหนึ่งทีมครับ
ใช่ครับแล้วแม็กโซดาเอ้าไปโดนยิงจากไกลๆครับเมื่อกี้
ใช่ครับ
damage ขึ้นมานะ
แล้ววงไปที่เมอร์ลินมอร์ไหม
น่าจะมารินมอ
เมอร์ลินมอร์ไหม
โซนี่
เมอร์ลิน
โอ้โห
อีกแล้วท่านผู้ชม
มอร์ บ้านน้อยคอยรัก โอ้โห
โอ้แล้วเริ่มขยับก่อนเลยหรือเปล่าครับสำหรับ
ได้ไปโปะสโมองแล้วดึงฮะ
โอ้โห
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ลำพูนเนี่ยไม่รีบเดินไดขึ้นไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโฮมูอย่าบอกไปทิมผมว่าทิมแน่นอนเอาแน่สี่คนครบทิมเข้ามาก่อนแล้วโดนเปิดรับมาติดหัวหนึ่งเมตรแล้วเสร็จจะชน
อย่าบอกนะว่าเนินเดิม แล้วบุรีรัมย์มาอีกแล้วหรือเปล่า
เอ้า
โอ้โหโดนชิงรถมาครับผมและสเปย์กลับมาเก็บได้เก็บสองครับผมโยชิเก็บจันโมเมนต์ได้เหมือนกันโยชิมินบุรีจะเป็นพระเอกของไฟนี้ระเบิดของบุรีรัมย์แล้วมาแถมมาเคมเคมหมดเก็บหนึ่งหลังแต่ไปก่อนว่ามูลและสะบัดมาเก็บ
บุรีรัมย์มาแล้ว เห็นหลัง โอ้
เรียบร้
หมดเลยครับผมบุรีรัมย์
อย โอ้หกแต้มครับผมตรงนี้ครับบุรีรัมย์หวานเจี๊ยบครับโอ้เหลือเชื่อจริงแล้วอาริมิเต็ดไปได้ฟารอสครับผมเรียบร้อยเลยฮะ
โอ้โหเฮ้ยแล้วเขาสีเขียวบ้านไว้ได้อีกแล้วครับสำหรับด้านเมอร์ลินมอร์
โอ้โห คือ timing ดีมากนะคือปล่อยเขาเล่นไปแล้วถ้าชนเมื่อไหร่เดี๋ยวออกไปเอา kill แล้วตรงนี้แปดบิตกับเมอร์ลินมอร์ยังไงเมอร์ลินมอร์แยกกันเล่นสอง
เอาละไฟนี้
สองเวซ่ากอสต้องปาไฟไปก่อนฮะแล้วออกมาทางหลังบ้านชาวกัวไปได้สวักแก๊กครับผมนอนน็อกดาวน์ลงไปก่อนฮะตรงนี้สำหรับแปดบิตสวักแก๊กเจ็ด
โอ้โห
kill ครับผมเมอร์ลินมอร์แบบนี้มีโอกาสแซงถึงชาร์เปอร์เลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำเป็นเล่นนะ
เอาจัดเลยครับเมอร์ลินมอร์วันนี้
ถามจริงๆ
เออ
แล้วเฉากัวฉีกออกมาทางด้านขวาเห็นเปิดหรือเปล่าเปิดเก็บงานไปก่อนครับ
โอ้โห โอ้เฉาก๊วยมาแล้วครับเฉาก๊วยแม
โอ้โหเฉากัว่แกร้อนในก็หายน้ำแล้วระเบิดแม็กโซนัส
นี่ไง
แม่หมู่บ้านคุณมาเหมือนกันนะโอ้เดี๋ยว
เออ
เออ
เชื่อลงนั้นมา
ครับ
แม่ได้แมสนันมาเหมือนกันท่านผู้ชมครับ
เออ
ไม่ทันแก่ไปไม่ทัน
แต่เรียบร้อยฮะจอนได้แม็กโซนัสไป
แก่ไม่ทันเออ
เออ เด็กยุคใหม่เขากินกันนะเนี่ย
เฮ้ย
นี่ไง
โบโบตอเวเต้าไปเลยครับมุมนี้
เออ
โอ้คุยแต่ก็งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรก็ไม่รู้
มิติใหม่ไงท่านผู้ชม
เออ
เออ
ขออภัยครับ
นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเป็น misplay เล็กๆครับผมแล้วอย่างเงี้ยรถนั้นไมโดนกดไปแล้วเรียบร้อยครับจบอันดับที่หกไปครับ เอ็ม เอส ชลบุรี เค ซี ฮามาสเอ้ยโกลเด้นแคทนี่น่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุดนะเพราะว่ามีทั้ง kill แล้วก็ placement point
อ่าใช่ครับ
ครับผม
โอ้แต่ว่าวงเล่นยากอีกแล้วนะเกมนี้ครับมีแค่บ้านของเมอรินมอร์ครับที่เล่นได้แบบสบายๆครับ ชาร์เปอร์ครับเหลือสองคนครับเป็นตีน้อยแล้วก็ทางด้านของเบลมอสนั่นเองครับโอ้แล้วรถเนี่ยโดนตัดยางทิ้งไปแล้วด้วยครับ
ใช่ครับ
ครับผม โอ้แล้วดูฮะถ้าวงหนีก็คือเล่นไม่ได้แล้วครับชาร์เปอร์รอล็อกอยู่แล้วครับ
เหล่งเอาแล้วนี่ครับเจเซียมาไปได้หน้าของตีน้อยน็อกดาวน์ไปครับ
อืม
เหลือคนเดียวฮะชาร์เปอร์
เอาแล้วครับผมชาร์เปอร์ move ยากแล้ววงดีเข้าหาเมอร์ลินมอร์นะผู้ชมครับ
โอ้โหเอาอีกแล้วตรงนี้
โอ้ โห บ้านนี้ท่านได้แต่ใดมา
นี่คือมาตั้งแต่แบบดอกแรกเลยนะ
ใช่ครับเอา
มาตั้งแต่ phase ที่หนึ่งน้ำป้านเนี่ยเมอร์ลินมอร์ต้องย้อนดูนะผู้ชม
ใช่ครับผม โอ้แล้วโคนาเซียไปได้ซิกเซนครับผมกำลังจะได้อีกหนึ่ง
โอ้ย
kill ครับผมเกมนี้เนี่ย ไปละเก้าแต้มนะกำลังจะได้แต้มที่สิบนะครับ
โอ้โหถ้าแชมป์อีกเนี่ยบุรีรัมย์จะฉีกคะแนนไปค่อนข้างไกลนะ
กลายเป็นว่าจะลุ้นแค่สองทีมเอานะในตั๋วสามใบนี้นะผู้ชม
อืม ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวเชื่อครับ
มาตรฐานดีมากครับบุรีรัมย์
โอ้ชาร์เปอร์จะ move ยังไงครับเกมนี้
แล้วดูฮะสองล็อกขาดเลยครับผม
ครับผม
แต่แปดบิตก็น่าสนใจนะครับสองคนนะเป็นทีมที่แบบร้อนแรงอยู่แล้วในเรื่องของ skill play นะครับ
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้หรือจะต้องเอาต้องเอารถคันที่พังเนี่ยต้องขับลากมาหรือเปล่าเนี่ย
อืม
โอ้ไม่สามารถจะ move ไปไหนได้เลยครับ smoke เหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่าสำหรับชาร์เปอร์
เห็นแล้ว
น่าจะหมดแล้วเอามีอยู่ฮะ
อ๋อยังมีอยู่ครับ
แต่เหมือนจะไม่พอนะท่านผู้ชมครับพี่บอมคุณอาร์ต
ไม่น่าพอครับแบบนี้
โกลเด้นแคทจะล็อกหรือเปล่าตรงนี้ต้องดูนะเพราะว่าโกลเด้นแคทอาจจะต้องโฟกัสกับทางด้านของบุรีรัมย์ด้วยครับ
แต่ถ้าเกิดชาร์เปอร์พลาดเมอร์ลินมอร์แซงทันทีนะครับ
เอาจริงนะท่านผู้ชมครับพี่บอมคุณอาร์ตลีกพอมายิ่งผ่านไปทีละซีซั่นซีซั่นเนี่ยยกระดับขึ้นเรื่อยๆแต่ละทีมมีความแบบมีการพัฒนาที่สูงขึ้นนะเห็นได้ชัดเลยอย่างแปดบิตเนี่ย
อืม ครับ
นะเอาจริงไฟสู้ได้นะเกือบ
อืม
ใช่ครับ
ทุกทีมจริงๆฮะ
ใช่ครับ
รวมไปถึง Golden Cat อะไรพวกนี้เยอะแยะคือมาตรฐานดีขึ้นเรื่อยๆ
อุ้ย อืมแล้วดูว่าเกเซมาเก็บโคเนซี่ไปครับผมแล้วบุรีรัมย์โนวาด้าไปได้ซิกเซนเหมือนกันครับ
นะครับ
โอ้ยเหลือสองคนนะบุรีรัมย์
ใช่ครับ
น่าจะไม่ถึงแชมป์แล้วแบบนี้เพราะเมอร์ลินมอร์มีบ้านให้เล่นด้วยแล้วเคอไปอุ้ยขาดหมดเลยแล้วอาริมิเต็ดไปได้ตีน้อยครับผม
โอ้โห
ได้ตีน้อยมาแล้วเรียบร้อยฮะเก็บงานโดยอาริมิเต็ด
หัวโผล่
โอ้โห
ไม่รอดฮะชาร์เปอร์
แหมมันยากจริงๆนะตรงนี้ครับด้วยความที่ไม่มีรถด้วยแบบนี้มัน
ใช่ครับ
move ยากครับสำหรับชาปเปอร์
ใช่ครับผมแต่เหมือนอีกเล็กน้อยจะเข้าวงได้นะแต่ว่าตอนถ้าจะเข้าวงมาเนี่ยก็คือหินไม่มีช่วยแล้ว
ใช่ครับอู้แต่ว่า
นะครับผม
เห็นขา
เหมือนบุรีรัมย์ไหลไปทางโกลเด้นแคทครับถ้าเกิดว่าเก็บได้อีกสองนี่แต้มฉีกแน่นอนครับเพราะว่าชาร์เปอร์เนี่ยเหลือคนเดียว
โอ้โหยิงกันไม่
เสร็จครับ
ดูครับบุรีรัมย์โดนเคาะมาครับผมหายไปสี่สิบครับกอดแมว เอช พี
เฮ้ยไม้ตี
เฮ้ยมุมนี้อย่าบอกปีนได้
ช็อกนะตรงนี้ชาวกัวแบบกระโดดเข้ามาปุ๊บโผล่มาข้างหลังยังไงไม่รู้
โดดได้นะถ้าฉีกซ้ายเนี่ยฉีกซ้ายมาหน่อยปีนได้เลยนะครับคือเฉาก๊วยอาจจะคาดไม่ถึงครับ โอ้โหเข้าล่าง
โอ้
แหม มีเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะได้เปิดจุดกันรัวๆแน่นอนครับ และดูฮานโนด้ากวาด scope ขึ้นมา เห็นแล้วนะครับผม แต่ว่ามีโกลเด้นแคทรอเจาะแจ๊ะอยู่ฮะแล้วดูว่าเกเซียมัสเห็น เกเซียมัสเห็นแล้ว แต่ว่า smoke มันยังโปะอยู่ครับผมทำให้ vision ของเกเซียมัสเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปาไฟไปแล้วโดนสวนมาเหมือนกันครับผมเป็น frag grenade ครับจากสี่
อืมระเบิดสวนกลับไปเหมือนกันครับผมสำหรับทางด้านของบุรีรัมย์โมท็อป ยาวมาแล้วเรียบร้อยครับผมชาร์เปอร์ไปต่อไม่ได้ครับจบอันดับที่ห้าไป
โอ้โห
ใช่ครับผม นี่ฮะ
โอ้ซิงเนเจอร์ผมไปแล้ว โอ้ยังไม่มีแต้มเลยฮะ
ไปแล้วครับผม เกมนี้ผมไปลำพูนไปแล้วเหมือนกัน
พูดนะ
เดทผมก็ไปแล้ว
แห้งนะดูเรา
เศร้า เศร้าเลย
เราโอ้บุรีรัมย์
<laughs> เพลงเศร้าเลย
เคซี
เผา
โอ้โห
น็อก
น็อกครับ
เรียบร้อยครับเป็น
จริงครับ
โอ้เป็นก๊อตแมวฮะ
ใช่ครับ
แล้วไม้ตีไปได้เฉากัวอีกหนึ่งเหมือนกัน
เฮ้ย
ไม่แปดบิดแง่นะ
ครับผมเก็บงานไปก่อนเลยครับตรงนี้
เออ
บอโบได้เฉากัวแล้ว
โอ้โหก๊อ
โอ้
เรียบร้อย
ตแมว
โห
ครับผม โอ้โหเดือดจัดจัดฮะ
คูณสามนี่ไว้ใจเขาได้จริงๆนะก๊อตแมวตั้งแต่ พี จี เอส แล้วนะครับ
สามทีมครับผมตรงนี้ฮะสองสองสองครับผมเมอรินมอแปดบิตแล้วก็บุรีรัมย์
ใช่ครับ
ครับผม
โอ้โหแบบนี้คะแนนบุรีรัมย์ฉีกแน่นอนครับ
มีโอกาสแชมป์นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้เล่นเท่ากันหมดเลยสามทีมครับและวงเนี่ยถึงแม้จะมันเข้าหาบ้านมาริมอก็ตามครับเขายังมีต้นไม้ให้เล่นหรือเปล่า
อืม
โอ้แต่ต้องบอกเลยว่าเนินนี้ก็ถือว่าเล่นค่อนข้างยากนะอุ้ยแล้ว
รอ timing ไปชาร์จบ้านนะผมว่าบุรีรัมย์ ชาร์จนะคุณว่าแปดบิต
ผมว่าน่าจะต้องทำแล้วอ่ะ
อืม เฮ้ยบุรีรัมย์โอ้โหสวยจัดเลยเนินนี้
โอ้โหเนินนี้เล่นได้ยาวๆครับผมแปดบิตจะโดนก่อนนะครับแบบนี้
โอ้โห
อุ้ยแล้วแปดบิตชนบ้านทางด้านขวาแล้วเปิด
เอางานนี้บุรีรัมย์ยิงฟรี
เรียบร้อยมันโถได้
ก่อน
คิวนี้เป็นของใครโอ้โห
ไม้ตีไปแต่ว่ายังเก็บไม่ได้เพราะโนด้าเข้ามาค้ำไว้ก่อนครับแล้วขอ
โอ้แบบนี้
ออกโล่งออกโล่ง
ต่อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
steal kill ฟรีหรือเปล่า
โอ้ยังไม่กล้าเดินขึ้นไปชิดเนินทางด้านหน้าครับผม
บุรีรัมย์ โอ้แล้วยังเช็คซ้ายละเอียดจัดเลยครับบุรีรัมย์
ดูฮะแล้วเมอรินมอแซงขึ้นมาเรียบร้อยครับชาร์เปอร์ตกไปอยู่อันดับที่สามฮะ
ผู้มาแรงวันนี้นะมารินมอร์ครับเพราะสองเกมอีทันเกลได้แท้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้
เพียงพอเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยแถมอีกยี่สิบเอ็ด damage ฮะ นี่ไงลิมิเต็ดเผาไม้ตีไปแล้วสเปรย์ไปเรียบร้อยฮะเมอรินมอร์กับบุรีรัมย์ใครจะได้ chicken dinner ในเกมนี้ไปแล้วโนด้าไปเปิดมาอามันโถก่อนครับผม
บุรีรัมย์นะผมว่าโอ้โหไปแล้วครับ คือจะไปค้ำด้านหน้าเลยครับผมโนด้าเล่นแบบสุดแล้วชิดไหมชิดคู่ โอ้โห ระเบิด
น่าจะหมดแล้ว
มีไหมหมด
น่าจะหมดแล้วครับเหมือนจะจ่ายไป
อืมเอา
ไม่หมด
กับโกลเด้นแคท
มีอยู
นะฟาร์ม่ในกล่องนั้นเต็มเลย
ยังเหลืออ๋อเป็นแฟลต
อ๋อเป็นแฟลตแบงครับ
แปด โอ้ดูการเล่นดูการเล่นบุรีรัมย์ ลงยากนะท่านผู้ชมครับ
แล้วโผล่มาเรียบร้อยลิมิเต็ดครับผมโอ้โหทำได้ดี
แล้วมุมนี้โอ้เอาละครับ
เฮ้ยหรือ
กว่า
เฮ้ย
ว่าจะเป็น
ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดับเบิลแชมป์ของเมอรินมอร์
อย่าบอกนะแล้วระเบิดลูกนี้ย้อยๆเข้าไปแตกโอ้
โอ้โห
เรียบร้อยลาก่อนครับผม
เรียบร้อยบูลี
โอ้สุดยอดจริงๆครับผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตฮะ
โอ้โห
ลูกนี้วัดมาจากบุรีรัมย์เลย
โอ้โห
โอ้คันมาจากปราสาทเลยครับ